ว้าย ก้อยเลย
อี ชะนี ลงไป ไป ลงไป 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 จะไปหาป้อจายอยู่
เปิงอะ ตี้ฟังหื้อน้องปิ๊กบ้านเนี่ย แต่ไอ้ไก่จะไม่กิ๋น
จะไปปากนักแม่จิ
ไอ้ไก่นี่สลิดเนาะ
ก็สลิดเหมือนตั๋วนะกะ จะได้คบกั๋นได้อะ ไปแล้วเนอะ
ขับรถดีๆ เนอะ
เออ ขับรถดีๆ ไปละ ไปละ
เออ
ตาย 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 เฮ้ย น้องเพน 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 เมจิ เมจิ เมจิลูกตั๋ว
เมจิ เออ เมจิเป๋นหยัง
ป้าหันมากับป้อจายอะ มันมีแฟนแล้วกาเมจิอะ
ก็นึกว่าเรื่องอะหยัง จะไปมีฟงมีแฟนหยังป้า มันก่ำลังฮ่ำลังเฮียนอยู่
โอ้ แต๊กา ป้าก็บ่ใจ้ใค่ว่าเน่อ ป้าก็ฮักเหมือนลูกเหมือนหลานบ่ดาย แล้วป้าก็เป๋นห่วงมันน่ะ แล้วน้องเพนจะโขดป้าก่อ ถ้าป้าจะอู้อะ
จะไปคงไปโขดอะหยังป้า โอ้ ก็ฮู้ว่าป้าเป๋นห่วงมัน
กะตะกี้อะ ป้าหันมันซ้อนรถป้อจายอะ ใผมาส่งมันน่ะ แล้วตั๋วยังมาป่อยหื้อลูกคบป้อจายอี้ล้ำเหลือ
หมู่มันก้าป้า
ฮะ แต่ว่าก็ป้าหันมันกอดเอว หอมแก้มกั๋นจะใดก็มีนะ ป้านะบ่ใจ้ใค่เล่าหลานเน่อ ป้าเป๋นห่วงบ่ดาย ป้อจายอะเป๋นสี่เป๋นห้า แล้วเมจิมันคนเดียวอะ มันไปไหนกั๋นมา
แต๊กาป้า
แต๊กา ละป้อจายแต่ละคนนะ ยังกะขี้ยานี่ เฮ้ย ป้ากลัวเน่อ เฮ้ย
แล้วป้าไปหันมันตี้ไหน
หันหน้าวัดนะก้า ขนาดหน้าวัดอะ มันยังหมกอี้อะ แล้วตี้ลับต๋าคนอะ มันจะสักหมกใดล่ะน้องเพน
เมจิ
น้องเพน ต๋อนมันอยู่บ้านน่ะ มันฮู้กำกู้อย่างอะ บ่ากองมันออกบ้านน่ะ ตั๋วจะไปฮู้ไปหันมันอย่างหั้น จะใดอะ มันกะหลานป้าเน่อ ป้ากลัวเดี๋ยวน้องเพนจะได้มาเลี้ยงหลานน้อยห้อยข้างแหมบ่ก้า ป้าไปก่อนเน่อ
แม่ มีอะหยังกิ๋นพ่อง
มาละกาตั๋วดี ไปไหนมา
ก็ไปแอ่วกับเปื้อนนะกาแม่
เปื้อนป้อจายกับเปื้อนแม่ญิง
เปื้อนป้อจายเจ้า
เออ อย่างเปิ้นว่าแต๊ๆ เนี่ย มันไปบ่ดีแต๊บ่ดีว่า ไป ขึ้นเฮือนไป ไปแล้วก็บ่ต้องลงมาละ ห้ามไปไหนแหม แล้วอย่าหื้อฮู้นะ ว่าไปแอ่วกับใผแหม อย่าได้ฮู้เด็ดขาด ไป ขึ้นไป
แม่เป็นอะไรอย่างเนี่ยอยู่ๆก็มาด่าน้องเนี่ย
เฮ้อ
ไป จะไปอู้นะ ขึ้นเฮือนไป
เสียงใผน่ะ ไปคนผิดหัวกั๋น
บ่ขึ้น
เมจินี่จะโดนแล้วนะ
แม่อะ อารมณ์
อันนั้นเสียงเมจิไห้เหมือนกั๋นน่ะ
แล้วก็มาใส่ตี้น้องเนี่ย
เออ บ่มีละ
บอกว่าไป บอกว่าขึ้นเฮือนไป ใค่โดนกะ
ปี้เพน
แม่ตี๋น้องเลย ถ้าแม่จะเจื้อป้าสร้อยเหลือนะ แม่ก็ตี๋น้องเลย
ไปเนี่ยนะ
เมจิ ท้าทายแม่กะ เรื่องอื่นแม่ยอมได้ แต่เรื่องเนี่ย แม่ยอมบ่ได้แม่หลวง ได้
อะหยังกั๋นแต๊ว่าปี้เพน ฮะ ถึงขั้นลงไม้ลงมือกับลูกนี่
กับเมจินะกะ ไปแอ่วกับป้อจาย ไปกอดหวันกั๋นตี้หน้าวัดหั้นน่ะ
ฮะ น้องเนี่ย ไปกอดหวันผู้จายหน้าวัด
ปี้เพน แล้วปี้เพนฮู้ได้ใด
กับป้าสร้อยนะกะมาบอกอะ ถ้าเปิ้นบ่มาบอกอะ แม่จะฮู้ได้จาใด โห ไปเยียะก๋านเซาะสตางค์หื้อลูก หวังหื้อลูกได้ดีมีก๋านศึกษา ซ้ำมาเยียะอย่างอี้แหม โอ้ แม่ใค่ใจ๋อ่อนนะเมจิ
ป้าสร้อย ป้าสร้อยแหมเมาะ แม่น่าจะบอกอย่างหื้อ วันก่อนน่ะ ป้าสร้อยนี่น่ะ ไปเล่าหื้อป้าตาฟัง ว่าลุงใจ๋เนี่ย ลักหมอบอู้กับป้าพิษ แต๊ๆ เปิ้นอู้กั๋นเรื่องเหมืองชลประทาน ป้าตากับลุงใจ๋น่ะ ตี๋กั๋นต๋าปูดต๋าเป๋าอยู่บ้านปู๊น
แต๊กะเมจิ
น่ะ ปี้เพน ยังบ่ฟัง ยังบ่ถามลูกหื้อดีๆ ก่อน แล้วก็มาด่าลูกอะ
แม่หลวง จัดก๋านป้าสร้อยกำเต๊อะ ป้าสร้อยนี่น่ะ ล้ำไปแต๊ๆ เข้าบ้านใผน่ะ ไฟไหม้บ้านหั้นสลวดอะ
เมจิ แม่ขอโต้ษนะลูก แม่ขาดสติไปหน้อยนึ่ง
เจ้าแม่
แล้วเนี่ย แม่หลวง เฮาจะเยียะอย่างใดกับป้าสร้อยดีบ่าเดี่ยวเนี่ย
เอาน่า เดี๋ยวแม่หลวงจัดก๋านหื้อ เจื้อแม่หลวงเต๊อะ
ไก่ ปี้โป้ ปี้โป้ โอ้ ยังใดน่ะ
ป้าสร้อยมาเร็วๆ มาเร็วแม่ ปิด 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 ไปแม่ไป
น้องแผน แม่จิ น้องแผน แม่จิ ปิดประตู๋ใส่ป้าหยังอะ
นะ คนบ่ดีน่ะ เฮาบ่ต้องไปคบ เดี๋ยวมันจะปาเรื่องเดือดร้อนมาหื้อเฮาแหม
แม่น ต้องเจอจะเอี้ยะ
บาปคบหัวแล้วบ่ป้าสร้อย
เอา เอา